แม่ติ๊กแอบแย่งซีน พ่อศรรามกับน้องวีจิ ด้วยลูกบักแตงโม ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ยับ ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่เรียบง่ายจริงๆ สำหรับบ้านของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับภรรยา ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ และลูกสาวคนแรก น้องวีจิ ที่ตอนนี้กำลังน่ารัก อายุได้3 เดือนกว่าแล้ว ตัวอ้วนจ้ำม่ำมาก และหลังจากที่เพิ่งกลับมาจากทริปเที่ยวฝรั่งเศส ก็ได้เวลาเที่ยวที่เมืองไทยบ้านเราบ้าง ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ และล่าสุดก็ยกครอบครัวไปเที่ยวทะเลพัทยา พ่อแม่ลูกดูอบอุ่นกันมากๆ โดยเฉพาะคุณพ่ออย่างศรราม ที่ช่วยภรรยาเลี้ยงลูกได้เก่งมาก และโมเมนต์น่ารักน่ารักที่พ่อแม่ลูกลงเล่นน้ำในสระว่ายน้ำด้วยกัน คุณพ่ออุ้มน้องวีจิให้นอนเล่นน้ำอย่างสบายใจ อบอุ่นในอ้อมกอดของพ่อ และมีแม่ติ๊กที่คอยดูแลลูกอยู่ข้างๆ เรียกว่ามีแต่รอยยิ้มจริงๆสำหรับทริปนี้ ซึ่งแม่ติ๊กแอบแย่งซีนเบาๆ เพราะความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำ และตั้งแต่มีน้องวีจิเข้ามาเติมเต็มครอบครัว ก็ทำให้บ้านเทพิทักษ์รับทรัพย์ไปด้วย เห็นศรรามติ๊กควงคู่กันออกรายการบ่อยๆ น้องวีจิกลายเป็นขวัญใจพี่ๆหลายคนไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ